เปิดดวงลัคนาราศีเมษประจำเดือนมกราคมปี 2567 เป็นเดือนที่ดีเฮงปังตั้งแต่ต้นปี ยิ่งทำยิ่งรวยมากทำทันทีดีแน่นอนจะเป็นช่วงเวลาไหนไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นอาจารย์เกรทเทวาก็ขอสวัสดีปีใหม่และ Happy New Year ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาถึงช่วงสิ้นปีกันแล้วนะครับอาจารย์เกรทเทวาก็เลยได้จัดทำครับ ดวงเดือนมกราคมปี 2567 ครับจะดีเฮงปังขนาดไหนเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อที่ให้ทุกท่านจะได้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับมีปัญหาบอกทางแก้จะได้รอดกันก่อนครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง5เรื่องนี้เลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวเรากันก่อนเลยครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าที่ดีเฮงปังตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็เพราะว่าดาวอังคารครับเลข3ดาวประจำตัวเราของชาวเมษครับในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะครับ แต่ตั้งแต่วันที่27ธันวาและอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับไม่ถึง10วันแล้วนะครับ27ธันวาปี66ครับ จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะ สุภฤกษ์สุภชัยภพแห่งความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองจงมีเป้าหมายแล้วจะดีนี่เห็นไหมและอยู่ในเดือนมกราคมเนี่ยทั้งเดือนไปย้ายออกอีกทีกุมภาพันธ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีเฮงปังตั้งแต่ต้นปีแน่นอนนะครับแล้วพอดาวอังคารดาวประจำตัวเราเด่นเนี่ยก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวเรากันก่อนได้เลย คิดอ่าน ลงมือทำทำทันทีทททจะประสบความสำเร็จ นะครับหลังวันที่27เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นรีบตั้งเป้ารีบวางแผนนะครับ ภพสุภะเป็นดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีก็โคจรทับลัคนาได้ราชาโชคครับเห็นไหมแล้วพอ9มกราอีกครับ ดาวพฤหัสบดีที่ทับเราอยู่เนี่ยเดินหน้าเต็มกำลังติดเทอร์โบอีกครับโอ้โหทีนี้แหละช้างก็หยุดฉุดเราไม่อยู่แล้วนะครับดวงจะขึ้นพุ่งปี๊ดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นทำด้วยตัวเราเองก่อนเลยเพราะดาวประจำตัวเราไปอยู่ในมุมที่ดีความสำเร็จจะวิ่งเข้ามาพุ่งชนกับตัวเราแปลว่าถ้าเรายิ่งลงมือทำเราก็จะได้ อย่างเต็มกำลังอย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนั้นครับ ดวงดีแล้วยังไม่พอนะครับเทพเทวายังหนุนยังช่วยอีกเพราะดาวเกตครับจะย้ายมาทับลัคนาเมษเนี่ยตั้งแต่31ธันวาคมเลยนะครับเห็นไหมเรียกว่าดีตั้งแต่ปลายปีแล้วก็ว่าได้คิดอะไรเป็นแบบนั้นลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นออกตรงไอ้นี่ได้หมดไปมูไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมไหว้เทพเทวาดีนักหนานะครับ แล้วดูนะดาวเกตอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส คู่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในเรือนตนนะโอ้โหเพราะนั้นเทพประทานฟ้าประทานโชคลาภความเจริญความสุขความสำเร็จนะครับลางสังหรณ์เรียกว่าเชื่อในเซนส์ตัวเองได้เลยถ้าเซนส์บอกว่าดีก็ลงมือทำนะครับถ้าลางสังหรณ์บอกไม่ดีไม่ต้องทำไม่ต้องฝืนมีปัญหาซะเปล่าๆนี่พูดอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหแค่ดูดาวประจำตัวเราและดาวพฤหัสที่ประทับเราเดินหน้าวันที่9มกราคมเนี่ยโดดเด่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบลุยลงมือทำแต่ก็ต้องฝากบอกนะครับไม่ใช่สำเร็จง่ายๆนะอย่าลืมครับดาวประจำตัวเราเป็นดาวอังคารเป็นดาวนักรบนักสู้ กล้าแข็งขยันฝ่าฟันทรหดนี่แหละจะประสบความสำเร็จจะรวยได้นะครับให้รู้ไว้นะเห็นไหมดาวประจำตัวเราโดดเด่นแล้วนะครับตรงนี้ ต่อมาการเงินและโชคลาภทีนี้เราก็ต้องมาดูดาวศุกร์และเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาว เมษนั่นเองนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าวันที่26ธันวานี้ไปแล้วนะครับดาวการเงินจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะครับ แสดงว่ามีเกณฑ์จะไปฉลองครับสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนต้องได้ใช้เงินจับจ่ายใช้สอยนะครับตรงนี้แต่เชื่อมีให้ใช้มีให้จ่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับดาวศุกร์ไปอยู่เรือนมรณะเรือนมรณะบ้านคือดาวอังคาร ศุกร์กับอังคารเป็นคู่มิตรกันนะครับคู่มิตรก็จะทำให้เสียได้เยี่ยงไรถูกไหมก็คือมีให้จ่ายนะครับแต่อะไรที่มันดูฟุ่มเฟือยดูโอเวอร์โหลดดูมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำเพราะอย่างไรก็ตามดาวศุกร์เราก็ไปเล็งกับดาวมฤตยูข้างบนอีกเห็นไหมครับก็จะมีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นซีซั่นเป็นเทศกาลนะครับตรงนี้เพราะวันที่20มกราครับดาวศุกร์ดาวการเงินก็ย้ายออกจากเรือนมรณะแล้ว นะครับเข้าสู่เรือนสุภะอีกเหมือนกัน ได้ตำแหน่งครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉง ช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพ่งจึงมีให้ดีใจเห็นไหมมียศเป็นใหญ่ก็ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตไงครับเห็นไหมเพราะนั้นการเงินเนี่ย มีสิทธิ์จะมีรายจ่ายหลังที่26ธันวาแต่พอ20ไปแล้วจะเป็นจังหวะที่ดีมากและดาวประจำตัวเราก็ยังโคจรอยู่ในเรือนสุภะ ดาวประจำตัวดาวอังคารดาวการเงินดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกันเรียกศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแสดงว่าหลังวันที่20มกราไปแล้วปากหวานเจรจาดีๆเลยนะครับจะมีมุมจะประสบความสำเร็จความเจริญ นะอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวเงินก็มา และดาวการเงินเราเจอดาวอังคารก็คู่มิตรนะครับและดาวพุธอีกหนึ่งดวงนะครับย้ายไปตอนที่9มกราคมเห็นไหมพอวันที่20ดาวการเงินไปเจอดาวพุธอีกได้จากการพูดเจรจาติดต่อสื่อสารเดินทางพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำเห็นไหมไปคุยไปเจรจาติดต่ออะไรเนี่ยไปแถวริมน้ำมีน้ำดื่มน้ำเยอะๆให้น้ำเป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยหนึ่งแห่งการประสบความสำเร็จอ่ะเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้สิครับจะดีโอ้โหโดดเด่นมากนะครับตรงนี้ เห็นไหมดาวศุกร์ดาวการเงินเราอยู่ร่วมกับดาวอังคารก็คู่มิตรดาวพุธก็คู่มิตรคือได้เงินจาก นั่นแหละตัวเราเองก็ได้ขยันลุยทำผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ ดาวพุธก็ติดต่อสื่อสารค้าขายเพื่อนฝูงวงสังคมโซเชียลออนไลน์เนี่ยได้หมดเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าโดดเด่นเอามากๆเลยนะครับจะบอกให้โอ้โหเพราะนั้นเรื่องเงินนี่รอแค่20 มกราครับไม่ต้องกลัวเลย มหาจักรเลยนะต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ต้องแข่งขันหน่อยแต่ได้เนี่ยบอกเลยได้ก้อนใหญ่ส่วนจะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาว่าดาวศุกร์เราเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำคลิปเจาะลึกให้อีกทีหนึ่ง นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าดูเผินๆเนี่ยดาวโชคลาภดาวราหูครับเข้าเรือนวินาศไปแล้วเหมือนจะไม่มีถูกไหมครับแต่วินาศเนี่ยมาทับตัวเราดาวพฤหัส และดาวการเงินเนี่ย หลัง20 มกราไปแล้วเนี่ยก็อยู่ในภพสุภะก็มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะครับเสี่ยงโชคได้นี่ก็ให้ไว้นะครับแต่ถ้าโดดเด่นจริงๆในเรื่องโชคลาภเนี่ยผมมองเป็นดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายมาแล้วนะครับวันที่17 ธันวานี้นะครับได้ตำแหน่งเทวีโชครอแล้วอาทิตย์มาจะพบปุตตะปุตตะแปลว่าเสี่ยงโชคก็ได้ไงแสดงว่าเสี่ยงโชคเราจะมีโชคหลัง17 ตุลานะครับแต่เป็นโชคก้อนเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก นะแล้วก็ซื้อกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่าเทวีก็ผู้หญิงเนี่ยก็มีเกณฑ์จะให้โชคให้ลาภนะครับตรงนี้เพราะนั้นก็เรื่องโชคลาภเนี่ยก็มีนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมาย แต่ถ้าได้จากตัวเรา น้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถเนี่ยจะมาเยอะนะครับในเดือนมกราเพราะนั้นไปทุ่มเทในเรื่องของ การทำงานนะครับการหาเงินศักยภาพเราจะมีอย่างเต็มเปี่ยมทำแล้วก็จะรวยครับ ต่อมาครับการงานครับ การงานเนี่ยเห็นได้ชัดนะว่าดาวเสาร์ครับเดินหน้าเต็มกำลังอยู่ในภพลาภะ กรรมะลาภะก็แปลว่าเงินทองมาจากการทำงานหยิบ อะไรเป็นเงินเป็นทองงานการรุ่งโรจน์โชติช่วงประสบความสำเร็จจะมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะมีปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้หมดเลยเพราะดาวประจำตัวเราโดดเด่น และนอกจากนั้นครับวันที่15 มกราคมไปแล้วครับปี67นะครับ ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาเห็นไหมครับ มาอยู่ในเรือนการงาน ปุตตะกรรมะแสดงว่าจะมีงานเป็นจ็อบๆมีโครงการโปรเจกต์อะไรมาให้เราทำมากยิ่งขึ้นในช่วงหลัง15 มกราคมและดาวอาทิตย์อยู่บ้านดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟแสดงว่าเราจะต้องอะไร active กระตือรือร้นขยันรวดเร็ว นะหรือถ้าใครมีหน้าร้านก็เปิดให้มันสว่างมีออฟฟิศให้สว่างเข้าไว้ถ้าติดติดดับดับเนี่ยไม่ต้องรอให้ดับนะครับเปลี่ยนหลอดไฟได้เลยอันนี้จะเป็นการเสริมดวงให้กับเราอีกเห็นไหมอันนี้ก็ยิ่งดีที่จะได้ไปติดต่อกับคนใหญ่ๆคนโตๆดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรอ่ะก็น้องๆมหาจักรแหละก็ได้ดิบได้ดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยนะครับว่า ตั้งแต่วันที่ 20 มกราเป็นต้นไปเนี่ยไม่มีดาวไปสถิตอยู่ในเรือนเสียแล้วก็คือเรือนมรณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขึ้นพุ่งพุ่งพุ่งไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนยิ่งปลายเดือนมกรายิ่งพีคเข้าไปอีกเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าการงานเราโดดเด่นนะไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ขอให้ลุยตั้งใจทำได้เลยนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ได้งานไม่ได้ไปติดต่อได้หมดเลยนะ หรือดาวเกตกุมรักใช่ไหมครับก่อนจะไปคุยงานกับ ลูกค้า ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของลูกค้าก่อนหรือบางทีเขาไม่มีใช่ไหมครับเราก็เห็นภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีอยู่ในออฟฟิศเขาอะเราก็ขอพรจากตรงนั้นได้เลยนะตั้งจิตไม่ต้องบอกอธิษฐานในใจขอให้การงานที่เราไปคุยนี้ประสบความสำเร็จเซ็นสัญญา sign contract ได้เงินได้ทองก็ใหญ่ก็โตเห็นไหมก็จะมาเพราะดาวเกตกุมลัคนาเราทั้งเดือนมกราเลยหรือบางทีไม่ได้ทำงานติดต่อใครก็เจ้าที่เราออฟฟิศเรานี่แหละบางคนเป็นงานประจำนั่งอยู่ที่โต๊ะเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นออฟฟิศก็ต้องมีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเนี่ยไปไหว้เลยช่วงนี้ไปมูไปขอใครให้งานราบรื่นประสบความสำเร็จไม่เหนื่อยมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลโอ้โหเดี๋ยวก็ได้ตามที่เราหวังนะครับ ฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับเนี่ยถึงแม้ว่านะครับดาวอังคารเนี่ย จะย้ายมาวันที่27เดี๋ยวไปเจอดาวอาทิตย์อาทิตย์ผิดอังคารเจอคู่ศัตรูใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยววันที่9มกราคมพุธอังคารเนี่ยแน่นอนการจะประสบความสำเร็จของเรานะครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดังที่ผมบอกไว้แล้วแต่ต้นคลิปว่า กล้าแข็งขยันต่อสู้ฝ่าฟันแข่งขันทรหดมีแน่นอนครับเพราะดาวอังคารเราไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวพุธที่เป็นคู่ศัตรูแต่คู่ศัตรูอยู่ในเรือนสุภะครับไม่ได้อยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวฝ่าทะลุยไปเลยแก้ปัญหาได้แก้ไม่ได้เดี๋ยวมีคนคอยช่วยเดี๋ยวมีเกิดอิทธิปาฏิหาริย์บุญญาฤทธิ์เราจะช่วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งทำบุญบุญเท่านั้นที่จะช่วยเราประสบความสำเร็จจะเจออุปสรรคได้น้อยลงนะครับถ้าบุญเยอะถึงแม้อังคารเราเจออาทิตย์เจอพุธอะไรก็ตามทำอะไรเรามากไม่ได้หรอกนะครับตรงนี้ให้รู้ไว้นะเพราะฉะนั้นสำเร็จนะครับในเรื่องการงานแต่ก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันหรือทำอะไรต้องชัดเจนตรงไปตรงมารวดเร็ว บางทีการที่มีคู่ศัตรูนั่นหมายความว่าถ้าเราไปทำอะไรตุกติกพลิกแพลงใต้โต๊ะ หมกเม็ดทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ความสำเร็จมันก็จะไม่มีเนี่ยแต่ถ้าเจอคู่ศัตรูใช่ไหมแล้วเราทำอะไรชัดเจนตรงไปตรงมามีหลักฐาน มีแผนซ้อนแผนหน่อยก็ได้อะมีแผนสำรองเห็นไหมยังไงเราก็จะประสบความสำเร็จการงานก็เจริญรุ่งเรือง รู้ไว้เลยนะครับทำตามนี้ดีแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องความรักครับก็เห็นได้ชัดว่าดาวศุกร์เป็นตัวแทนของคนรักเราเนี่ยเข้าเรือนมรณะวันที่26 ธันวาคมเพราะฉะนั้นความรักเราก็อาจจะดูเฉาๆเบาๆลงไปแต่ก็ไม่แน่ครับ บางคนเจอรักจากโลกออนไลน์บางคนพาคนรักไปเที่ยวไงก็มรณะก็ไปเที่ยวด้วยกันต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดเขาดาวปีใหม่เอาได้อีกนะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยต้อง เข้าใจไว้ก่อนว่าถ้าหลัง26ไปแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นไปเด่นอีกทีวันที่20มกราคมไงครับ เห็นไหมเข้าสู่ภพสุภะคนรักจะนำความสุขความเจริญความสำเร็จแต่ถ้าก่อน20มกราคมก็มีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยห่างไกลกันไม่ค่อยว่างอะไรอย่างนี้หรือจะมี คบกันแบบลับๆก็ได้ใครจะไปรู้มรณะแปลว่ามีความรักที่ไม่อาจเปิดเผยได้แต่ต้องไปเปิดเผยทีหลัง20มกราไปแล้วเพราะนั้นเรื่องความรักดีมากครับหลัง20มกราแฟนสายเปย์แฟนดีหรือได้เจอคู่ที่ดีหลัง20มกราไปแล้วนะยังมีเกณฑ์จะเจออยู่นะเพราะดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าแต่วันที่9มกราดาวพฤหัสบดีทับลัคนาแปลว่าจะมีเกณฑ์มีคนรักนะครับโอ้โหอันนี้ต้องยินดีด้วยเลยนะเรื่องความรักอดทนในหลัง20มกราดีแท้แน่นอนนะครับตรงนี้ สุดท้ายครับเรื่องครอบครัวลูกและบริวารแน่นอนก็ โอ้โหพระดาวประจำตัวเราดีอยู่ในภพสุภานี่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับแล้วก็ไม่ได้มีดาวร้ายๆมาทำมุมอะไรเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเลยดีไม่ดีมันจะมีเกณฑ์ ได้บ้านได้รถหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเพราะเงินไปเป็นมรณะมีเกณฑ์จะมีรายจ่ายก็ได้แต่มาจ่ายเงินเพื่อซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องลูกและบริวารเนี่ยดูดีตั้งแต่วันที่17เนี่ยก็คือตั้งแต่ที่ทำคลิปอยู่แล้วนะเป็นเทวีโชคโอ้โหก็กระจายงานให้ทำได้เต็มที่เลยเสร็จแล้ว15มกราก็มาอยู่ในเรือนการงานอีกโอ้โหหมายความว่าขยันตั้งใจทำมาหากินช่วงนี้ดวงเราก็ดีดวงลูกน้องก็ดีโอ้โหลูกเราก็โดดเด่นเพราะฉะนั้น จัดไปสิครับลุยทำให้เต็มที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนและสุดท้ายเรื่องการเรียนการศึกษาดาวพฤหัสเดินหน้า9มกราแปลว่าจะเรียนอ่านเขียนรู้เรื่องสอบติดแข่งขันได้พบชัยชนะได้หมดเลยนะดูดีสุขภาพหายเจ็บหายป่วยแล้วครับเพราะว่าดาวอังคารไปอยู่ในภพสุภะแต่ระวังซุ่มซ่ามบ้างเพราะเจอดาวอาทิตย์แล้วก็อย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนนิ่งๆใจล่มๆแล้วคุณจะผ่านได้คุณจะพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดได้ในเดือนมกราคมนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายครับเลขนำโชคครับให้ไว้เลยนะครับถูกกันไปหลายคนหลายงวดแล้วนะครับ42391นะครับขอให้ชาวเมษเฮงๆปังๆรวยๆนะครับแต่ถ้าใครอยากจะกด Super Thanks ให้อาจารย์เกตเทวาก็ยินดีนะครับ Super Thanks มาได้เลยนะครับแล้วก็กดแชร์ฝากแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์ครับ จะทำให้เราได้บุญมากขึ้นบุญก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วใครจะดูดวงเจาะลึกก็ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรทเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกรทเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10 ดวงครับบวกดาวจรอีก10 ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับ ก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับ ก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับ ก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ